อ่านะครับ รถยนต์คันหนึ่งนะครับ แล่นบนถนนตรงเป็นระยะทาง สี่สิบ กิโลเมตร ด้วยอัตราเร็ว สามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ อ่า ต่อมาแล่นไปทิศทางเดิมนะครับ อีก ยี่สิบ กิโลเมตร ด้วยอัตราเร็ว หกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง จงหาอัตราเร็วเฉลี่ยนะครับ ตลอดการเคลื่อนที่ หกสิบ กิโลเมตรนี้นะครับ ก็คือจากโจทย์เนี่ยมันก็จะมีการเคลื่อนที่เนี่ยอยู่เป็น สอง ช่วงใช่ไหมครับ อ่ะ ก็ลองวาดรูปกันครับ ก็ช่วงแรกเนี่ย รถเคลื่อนที่ พี่ให้เป็น เอส หนึ่ง นะครับ คือระยะทางช่วงแรกนะครับ คือ สี่สิบ กิโลเมตรนะครับ อัตราเร็วที่มันเคลื่อนที่ได้ อ่า ช่วงแรกคือ วี หนึ่ง นะครับ สามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ต่อมาช่วงที่สองนะครับ รถก็เคลื่อนที่ เป็นระยะทางนะครับ ให้พี่ให้เป็น เอส สอง คือ ยี่สิบ กิโลเมตรนะครับ ช่วงที่สอง เคลื่อนที่ด้วยอัตราเร็ว หกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ จากนั้นเนี่ยโจทย์ถามอัตราเร็วเฉลี่ยนะครับ ซึ่งอัตราเร็วเฉลี่ยนะครับ พี่ให้เป็น วี เอ วี เนาะนะครับ เท่ากับ ระยะทางทั้งหมด S ทั้งหมดนะครับ เท่าหารด้วย เวลาทั้งหมดนะครับ อ่า นะครับ จากนั้นเนี่ยถ้าเราทำเนี่ยเราดู choice นะครับ choice เนี่ยมัน เราลองชำเลืองดูนะครับ หน่วยมันเป็นอะไรครับ กิโลเมตรต่อชั่วโมง เพราะฉะนั้นเนี่ย S นะครับ ระยะทางหน่วยก็ต้องใช้เป็นกิโลเมตรเนาะ เวลาที่ใช้ ก็จะใช้เป็นหน่วยชั่วโมงนะครับ คือปกติเราเคยชินเมตรต่อวิ อันนี้ก็ไม่ต้อง ใช้ เราใช้เป็นกิโลเมตรต่อชั่วโมง เพราะหน่วยของ choice เนี่ยมันกำหนดเป็นกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ แล้วต่อมาเนี่ยน้องเข้าไปหา ระยะทางทั้งหมดนะครับ S ทั้งหมดในที่เนี่ยก็คือ S สอง ช่วงเนี่ยบวกกันนะครับ ก็คือระยะทางช่วงแรกบวกกับระยะทางช่วงที่สองนะครับ ซึ่งโจทย์มันให้มาครับตรงๆเลยน้องก็แทนไปเป็น สี่สิบ บวกกับสาม บวกกับ ยี่สิบ นะครับ ก็จะเท่ากับ หกสิบ กิโลเมตรนะครับ ลำดับต่อมาเราจะหาเวลานะครับ แต่โจทย์มันไม่ให้มาใช่ไหม เพราะฉะนั้นเนี่ย อ่ะ พี่ก็ให้กำหนดเวลาของช่วงแรกเป็น ที หนึ่ง นะครับ อ่า ช่วงที่สองก็คือเป็น ที สอง นะครับ เวลาช่วงที่สองคือ ที สอง จากนั้นเนี่ยเราจะหาเวลาของแต่ละช่วงเนี่ยเพื่อมาบวกกันเป็นเวลาทั้งหมด เพราะฉะนั้นเราจะหาเวลาของช่วง แต่ละช่วงยังไงนะครับ ซึ่งในแต่ละช่วงเนี่ย อ่า โจทย์ก็ถือว่าเป็นอัตราเร็วคงที่ในแต่ละช่วงนั้นๆ เพราะฉะนั้นนะครับ อ่า เพราะฉะนั้นในแต่ละช่วงนะครับ ช่วงที่หนึ่งเคลื่อนที่ด้วย v คงที่นะครับ อ่า ช่วงหนึ่งกับช่วงสองเคลื่อนที่ด้วย v คงที่ เพราะฉะนั้นนะสูตรที่ใช้ก็คือใช้ s เท่ากับ vt นะครับ สมมติถ้าพี่ต้องการหาเวลาของช่วงแรก ที หนึ่ง นะครับ หา ที หนึ่ง เพราะฉะนั้นนะพี่ก็ใช้เป็น เอส หนึ่ง เท่ากับ วี หนึ่ง คูณด้วย ที หนึ่ง นะครับ ช่วงใครช่วงมันนะครับ โดย เอส หนึ่ง ในที่นี้คือ สี่สิบ นะครับ อัตราเร็วช่วงแรกคือ สามสิบ คูณด้วยเวลาช่วงแรกคือ ที หนึ่ง เพราะฉะนั้นนะครับ ที หนึ่ง ทีนี้ก็จะได้เป็น สี่สิบ หารด้วย สามสิบ ตัดตัดนะครับ เพราะฉะนั้นก็ได้เป็น สี่ส่วนสาม ชั่วโมงนะครับ จากนั้นเนี่ยช่วงที่สองนะครับ หาเวลาของช่วงที่สอง ช่วงที่สองเนี่ยก็ใช้สูตรเหมือนเดิมครับ เป็น S เท่า วี ที แต่อันนี้ต้องเป็นช่วง เอส สอง วี สอง แล้วก็ ที สอง นะครับ โดย เอส สอง ก็คือ ยี่สิบ วี สอง คือ หกสิบ คูณด้วย ที สอง เพราะฉะนั้นนะครับ เวลาของช่วงที่สองก็คือ ยี่สิบ ส่วน หกสิบ จากนั้นเราก็ตัดตัวเลขไปครับ ก็เหลือเป็น หนึ่งส่วนสาม ชั่วโมง เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ได้เวลาทั้งหมดมาครับ T ทั้งหมดในที่นี้ครับ ก็จะเท่ากับ ที หนึ่ง นะครับ บวกกับ ที สอง นะครับ ก็จะเท่ากับ สี่ส่วนสาม บวกกับ หนึ่งส่วนสาม ก็จะได้เป็น ห้าส่วนสาม ชั่วโมงนั่นเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยเราได้ระยะทางทั้งหมดกับ อ่า เวลาทั้งหมดมา แล้วก็แทนลงไปนะครับ ลงไปในสูตรเพื่อหาอัตราเร็วเฉลี่ยได้แล้วนะครับ เพราะว่า อ่ะ ก็ระยะทางทั้งหมดคือ หกสิบ เวลาทั้งหมดเราได้มาแล้วคือ ห้าส่วนสาม นะครับ ก็จะได้เป็น หนึ่งร้อยแปดสิบ ส่วนห้า นะครับ ตัดตัด
อ่าก็จะได้เป็น สามสิบหก นะครับ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ก็คือข้อ บี นั่นเองนะครับ